อ่าสวัสดีครับจากคลิปต่อมา กรณีที่เรารู้แล้วว่าเราเป็นคนราศีตะวันออกหรือราศีตะวันตก กรณีที่ที่เราไม่สามารถย้ายห้องนอนได้ย้ายโต๊ะทำงานได้ แล้วเราจะแก้ปัญหายังไงถ้าอยากต้องการความความเป็นมงคลความเฮงให้กับชีวิต ถ้าเราย้ายห้องนอนไม่ได้ อย่างน้อยสุดเราก็ จัดในห้องนอนของเรานะครับหันหัวเตียงไปทิศที่เป็นมงคลกับชีวิตเรา หันโต๊ะทำงานไปในทิศที่เป็นมงคลกับชีวิตเรา ถ้าคนราศีตะวันออกก็ควรจะหันโต๊ะทำหน้าโต๊ะทำงานนะ นั่งหันหน้าไปทิศตะวันออกออกเฉียงใต้ทิศเหนือทิศใต้อย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นหัวเตียงก็หันหันไปตามทิศนี้แหละหันหัวเตียงไปสู่ทิศนี้ ถ้าคนเป็นราศีตะวันตกล่ะก็หันหัวเตียงไปทิศนี้นะครับ หันโต๊ะหน้าโต๊ะทำงานไปทางทิศนี้ ก็จะเป็นมงคลกับชีวิตเรานะครับ ย้ายห้องนอนไม่ได้ก็ก็จัดจัดในห้องนอนเอา นะวิธีการจัดห้องนอนก็ง่ายๆนะครับ สมมตินี่เป็นห้องนอนนะครับ นะนี่เป็นห้องนอนของเรา อันนี้เป็นคุณก็ไปยืนกลางห้องนอนอ่ะ นะไปยืนกลางห้องนอนไปหาทิศเอาเอาเข็มทิศมาจับเอาว่าทิศอยู่อยู่ทิศไหน สมมตินี่เป็นทิศเหนือนี่เป็นทิศใต้ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นตะ ทิศทิศตะวันออกนี่ก็เป็นทิศตะวันตกอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นออกเฉียงเหนือ ออกเฉียงใต้ ตกเฉียงใต้แล้วก็ตกเฉียงเหนือใช่ไหมเราก็ยืนอยู่กลางห้อง ถ้าเป็นคนราศีตะวันออก เราก็ควรจัดหัวที่นอนอยู่ด้านไหน ก็ถ้ามันอยู่โซนตะวันออกอยู่ด้านนี้ ถ้าเป็นส่วนใหญ่เตียงเราก็ควรจะอยู่อยู่โซนนี้นะครับ ถ้าคนเป็นราศีตะวันตกควรอยู่ไหนก็ก็อยู่ตรงนี้ได้ หรือว่าอยู่อยู่โซนนี้ได้สำหรับคนราศีตะวันตก นี่คนราศีตะวันออกอะไรเงี้ยครับ คือคืออยู่อยู่กลางห้องเราเข็มทิศมาจับเอา แล้วก็หันหัวนอนไปไปที่เป็นทิศมงคลของเราอะนะครับ ถ้าคนราศีตะวันออกก็หันถ้าเป็นแบบนี้ก็คุณหันสามารถจัดหัวนอนมาทางนี้ มาโซนด้านขวานี้ได้ ถ้าคนราศีตะวันตกล่ะ ก็จะหันเข้ามุมเฉียงๆก็ได้แล้วแต่นะครับ จะหันหันไปทางทิศตะวันตกแบบนี้ก็ได้ แต่บางคนถือว่าเอ๊ะตรงนี้มันเป็นทิศตะวันตกหันหัวไปทางนี้ไม่ได้ ก็คุณก็ หันหัวเตียงมาอยู่โซนนี้ก็ได้ เข้ามุมห้องเนี้ยทิศตะวันหันทิศหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้ แล้วแต่เราอย่างเงี้ยครับ เทคนิคการการจัดห้องนอนก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ